Friend of Vichy
Friend of Vichy
ตั้งใจไว้อย่างดี
วันนี้ผมก็เลยเห็นไหมครับ
เออผมก็เลยต้องมา
อ่า
ต้องเป๊ะหน่อยผม
ครับ
เป็นไงฮะกับตำแหน่งนี้ Friend of Vichy
ก็ ปีหนึ่งแล้วรู้สึกพอมาเป็นก็
เออ
เราดูแลผมผมดูแลตัวเองดีขึ้นผมดูแลผมดี
เอ
<laughs> ไม่รู้ผมไหนแล้วตอนนี้
อ เออ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเราแบบใส่ใจเรื่องผมเยอะขึ้นมากอันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้เกี่ยวกับมาพูดเพราะเป็น friend แต่ว่าแต่ก่อนอ่ะ คนเรายิ่งแบบเด็กผู้ชายมันจะไม่ค่อยดูแลตัวเองใช่ไหม
อ่าอ่า
มันดูแลหน้านี่ก็ถือว่าบุญละ
เออ
อ่า
ผมนี่คือที่หลังสุดเลยนึกออกปะแต่พอมาแบบมาทำงานในวงการจริงๆกับผมเราใช้เยอะมากเซ็ตทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ยโดนไดโดนอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจะเริ่มรู้ตัวที่รู้สึกว่าผมเริ่มร่วงเริ่มอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
แล้วพอหลังๆมารู้สึกว่าต้องดูแลก็เลยเอามันมาจริงดูแลจริงจังคือรู้สึกว่าตอนนี้ผมแบบสุขภาพดีขึ้นเยอะมาก
ตอนวันนี้มันช่วยยังไงบ้างสำหรับวิชี
มันจะมีหลายหลายสูตรใช่ไหมครับแต่ว่าสูตรที่ตอนเนี้ยที่แบบเขาเรียกว่าเป็นฮีโร่ของวันนี้เป็นสูตรแบบ
แต่สูตรอ่ะ
anti dandruff คือคนที่มีรังแคก็จะแบบใช้ตัวเนี้ยแล้วคือเอางี้มันเป็นเขาเคลมว่าเป็นแชมพูที่แพทย์ผิวหนังเลือกอันดับหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่ที่อันดับหนึ่งที่แพทย์ผิวหนังแนะนำ
ที่จริงลักษณะมันคือมันเป็นเวชสำอาง
คือมันจะมีความเป็นแบบแต่ว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายเลยเป็นแชมมันจะมีความเป็นแชมพูยาที่
เวชสำอาง
อ่า
เซนเอาที่เขาเรียกว่าสัมผัสในการใช้ทุกอย่างอะไม่เหมือนแชมพูยา
อ่า
มันเป็นแบบdermatology อะนึกออกไหมครับก็คือแบบแพทย์ผิวหนังแนะนำให้ใช้แต่ว่าถ้าพอพูดแบบเนี้ยคนจะติดภาพกับว่าต้องเป็นแชมพูที่กลิ่นเหม็นๆใช้ยากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือไม่เลยคือแบบเปลี่ยนความคิดเลยว่าแชมพูที่แพทย์ผิวหนังแนะนำก็
อ่า
สามารถเป็นแบบแชมพูที่มีความรู้สึกในการใช้ที่ดีได้อะไรเงี้ยใช้ง่ายครับ
สัมผัสมันก็คือนุ่ม
ใช่กลิ่นหอมด้วยใช่ใช้ง่ายด้วย
อ่า เราใช้มา1 ปีแล้ว
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมดกดำ
รู้สึกดีขึ้นเยอะอันนี้ถามช่างผมเลยช่างผมว่าผมดีขึ้น
ดอกเลย
อ่า
หมายถึงว่าเราใช้ทั้งอันนี้แล้วก็ใช้เซรั่มด้วยใช่
ด้วย สูตรใหม่นี่เป็นยังไงที่เปิดตัววันนี้
สูตรใหม่อ่ะคือมันจะมีตอนนี้มีสูตร 2 in 1 ด้วยสำหรับบางคนที่ยิ่งแบบไม่ค่อยชอบใช้ครีมนวดอันนี้คือเป็น 2 in 1 คือมีแชมพูบวกครีมนวดด้วยเลยในตัว
อ่า
ใช่
เออวัน
วันหนึ่งเหรอคือเอาจริง เพิ่งรู้ว่ามันเยอะไปอ่ะคือเตสระทั้งเช้าเย็นเลยไงแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็สระครั้งเดียวเพราะว่าแต่เราเซ็ตผมใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
เราทำงานแทบทุกวันอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องสระแบบ full step แบบทุกวันนะนึกออกไหม คือเหมือนบางทีเซ็ตแบบเยอะมากๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะแบบ product บนหัวเยอะเราก็จะลงครีมนวดก่อนให้มันเพราะบางทีอ่ะนึกออกไหมครับว่าใช้แว็กเยอะๆอ่ะ
อ่า
เอามือสระอะไรเงี้ยดึงไม่ออกอ่ะ
อ่า
เราก็ต้องใช้ ครีมนวดให้มัน soft ลงก่อนอะไรเงี้ยล้างหนึ่งทีแล้วก็บางทีใช้แชมพูสองรอบเลย
งั้นแสดงว่าตัวนี้มันก็มีส่วนหนึ่งของส่วนที่ให้รากผมแข็งแรง
ใช่มีหลายสูตรเลยครับมันจะมีสูตรเพิ่ม volume ของผมด้วยสูตรสีม่วงแล้วก็สีแดงคือช่วยลดอาการผมขาดร่วงผมร่วงใช่แล้วก็สีเขียวจะเน้นเรื่องแบบหนังศีรษะบางคนเป็นแบบยิ่งอากาศร้อนๆเงี้ยมันจะแบบบางทีออกไปวิ่งหรือไม่ต้องวิ่งหรอกเดินออกตากแดดหรือ ที่แบบเหมือนแบบ outdoor อ่ะแล้วรู้สึกว่าคันๆหนังศีรษะอันนี้ช่วยได้ครับ ใช่
อ่ะนั้นเทฝากหน่อยสำหรับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับบางคนแบบ เดี๋ยวนี้เป็นยุคที่ทุกคนหันมาใส่ใจดูแลร่างกายมากขึ้นด้วย ซึ่งผมว่าหนังศีรษะก็เป็นหนึ่งในส่วนที่คนอยากจะหันมาสนใจดูแลมากขึ้นถ้าใครแบบ อยากจะเป็นมือใหม่ในการดูแลผมนะผมแนะนำอันดับหนึ่งเลยครับ Vichy Dercos ครับดีสุดๆครับดีที่สุด
วันนี้ก้าวบ้านออกจากออกก้าวออกจากบ้านเท้าไหนคะ
คือตอนนี้ไม่สงสารตัวเองสงสารแฟนๆ
เออแฟนๆมารอกัน
เพราะว่า แฟนๆวิ่งงาน
อ่า
คือวันนี้นี่เต โฮกซังแล้วก็นิวเนี่ย
อ่า
อ่า
ออกงานคนละงานกันหมด
อ่า
แล้วคือแบบแฟนๆก็อยากจะแบบไปหาให้ครบแบบ
ทุกคน
ทุกแฟนทุกคนใช่ไหมก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาแล้วฝนตกก็เดินทางลำบากอีกอะแบบเห็นใจมากๆแบบ
ช่วงนี้บ้านเราค่อนข้างฮอตเนาะ
เรื่องผล
อืม
แต่วันนี้แฟนคลับก็ไม่ถอยเลยนะที่ไม่ให้กำลังใจเธอยอมยืนตากฝนกันอยู่
ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับทุกคนน่ารักมากๆจริงๆก็อันนี้คือก่อนเตจะเป็นงานยายซัง
อืม
อ่า
งานนิวคนแรกแล้วก็งานยายซังต่อแล้วงานเต
เออ
ใช่
ครอบครัวเรา
ครอบครัวเรา
ก็พอแข็งแรงเนาะ
ใช่ ก็รอซื้อคฤหาสน์ให้ยายซังอยู่
อ่า
ยังอยู่คนเดียวด้วยนะ
อ่ะขอพื้นที่ค่ะซื้อสักกี่ไร่ดีคะ
อะไรนะครับ
ซื้อพื้นที่สักกี่ไร่ดีให้ลูก
ยายซังลงอยู่ในทะเลดีกว่าน่าจะอิสระเกิน
เอาไปว่ายน้ำเล่นเหรอ
อะไรนะครับ
เอาไปว่ายน้ำเล่น
นี่ไงจะซื้อเกาะให้ยายซังอยู่
เรื่องอะไร อ๋อยังไงด้วยความซนต้องควรอยู่ในเกาะ
ใช่ใช่
ไม่ควรได้ไปไหน
เวลาแบบทำโทษอย่างเงี้ยปกติพ่อแม่คนอื่นอาจจะแบบให้ลูกเข้ามุมอะไรเงี้ยครับของเราก็คือไปเกาะไป
อ่า ปล่อยขอเลยปล่อยขอเลย
แต่วันนี้ลูกคุณออกงานคนเดียวครั้งแรกห่วง
คนเดียวครั้งแรก
เออเป็นไงคุณ
ไม่ห่วงเลยเอาจริงนะลูกเก่งกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำตอนนี้ลูกเก่งกว่าพ่อพ่อป๊าป๊าด้วยซ้ำคือลูกแบบ
อ่า เออ
ลูกมีความสดใสสูงมากคือตอนนี้ตาใสมาก
อืม
ครับ ครับผมก็ไม่ต้องห่วงเลย
ได้ เออ
ช่างพูดช่างเจรจาเจ้ยแจ้วเก่งสุดๆครับ
มี train ก่อนไหมคะก่อนไปออกงานเนี่ย
อะไรนะครับ
ไม่จะ train เขาก่อนไหมก่อนไหมว่า
ลูก แกจะพกเบ็ดตกปลาไปไว้ตกคุณยายทุกครั้ง
อ่า
เออ
หลังๆวันนี้มีพกแบบไม้คทาด้วยอยากเป็นดรัมเมเยอร์
พอ
และอย่างเรามาคุณ
ล่าสุดเหมือนไป
อ่า
ตกไม่ใช่ตกเหมือนแบบไป ไปเจอพี่สาวเจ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 ฟรีนเจเจเบกกี้ใช่
เจเจ
อ่า
ไหม ร้ายจริง
นอกจากจะตกเหล่ายายายแล้วก็ตกผู้บริหารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับลูกคุณ
ๆครับ ใช่ใช่ใช่
ขายเก่งนะ
ขายเก่ง
แล้วต่อไปถ้าเกิดเขาจ้างลูกแล้วเขาแถมพ่วงแถมพ่อแล้วทำไงทีเนี้ย
พ่อยอมไปฟรีให้ครับ
เอา
มาเลย
ทำเพื่อลูกก่อนเนอะ
ใช่ใช่ก็ ไปออกงานเป็นแบบด้วยกันมันก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยิ่งกับเอาเขามาคนเดียวยิ่งเหงาไหม
อ่าไม่ ก็ไม่เหงานะก็เรารู้แต่ละคนก็มีงานแบบบางทีก็เขาเรียกว่าแยกกันทำงานบ้างก็เป็นสีสันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
วันนี้นอกจากคุณลูกเขาแล้วน้องรักของคุณก็มาทำงานด้วยนะ
ใช่ครับ
รักไหมรักไหม
สกายรักไหม
สกายอยู่ที่นี่เหรอ
อ๋อใช่ก็อยู่ข้างหลังเรานี่แหละ
เขาผ่านแล้วเมื่อบ่ายใช่
จริงเหรอ
เออ
กลับไปยังอ่ะ
ไม่รู้
น่าจะสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
เป็นยังไงบ้างความรักกับสกายเนี่ยรู้สึกรักกันมาก
ยังไงยังไงน้องรักเหรอน้องรักจริงไหม
ไลฟ์เป็นอ่ะหนึ่งเลยนะเป็นน้องตั้งแต่ สวนกุหลาบ
อ่า
เราอยู่ในรั้วสถาบันเดียวกัน
อ่า
เด็กสวนกุหลาบก็ confirm ได้ประมาณหนึ่งแล้วว่าไม่ใช่ปกติไม่ เออไม่ธรรมดา
เออ
สากล
เออ
มาเข้า GMMTV อีก
เออ
ก็รู้สึกว่าเออนี่คือรุ่นน้องสองสถาบันสกาย
เขาช่างต่อปากต่อคำกับเราเหมือนกันนะ
แล้ว ชื่อแปลว่าพระอาทิตย์เหมือนกันอีก
อ่า
อ๋อเออสกายท้องฟ้านี่เตตะวัน
ไม่สกายวงระวีแปลว่าท้องพระอาทิตย์ครับใช่
วงวีอ๋อวงวี
เหมือนล่าสุดที่เขาบอกว่ามีมวลคุณอยากเรือนกับเขาบ้าง
ไม่แต่ว่าผมไม่ตอบนะผมรู้สึกว่าจริงๆอะแฟนๆจะมีแฟนๆทุกด้อมเลยนะในแบบน่ารักตรงที่เขาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก
อ่า
พอเราเห็นเนี่ยแล้วเราคันอยากจะแบบอยากจะคุยด้วยเพราะแบบมันมีความแบบเออเขา
สนุกแล้วมันดูน่าสนุก
มันเจ๋งเออเขาคิดได้ไงอะแบบอะไรนะไม่ชอบเรียนฟิสิกส์แต่รู้ว่านี่มีมวล
เออ
มวล
เขาเก่งเขาเก่งแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากต่อปากต่อคำด้วย
เออ แล้วเราไปไขว้อะไรกับเขาในโซเชียล
ไม่ได้ไฟก็เราก็ไปแซววันนี้แหละเขาก็เลยมาแบบเหมือนเราบอกว่าเอออะไรนะ บอกว่าถึงไม่ได้เป็นคนสูบบุหรี่แต่ขอสักมวนเถอะเพราะเป็นเขามีมวลไง
อ่าเขามีมวลเขามีมวลเออ
เขาก็เลยส่งเบอร์เลิกบุหรี่มาให้เรา
อ๋อ
ใช่
ไม่แต่คุณดูฟินนะกับเคมี
เออกับการที่จะต้องไปแซวเขาอ่ะ
ไม่ผมว่า <laughs> มันก็ น่ารักดี
เออ
ผมว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนว่า บางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนหรอกหมายถึงว่าเพื่อนกับเพื่อนคนนี้แบบมันเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันน่าดูน่ารักมันมีหมดแหละ
เออมันดูน่ารัก
อ่า
เคยเป็นไหมครับเหมือนแบบบางทีเราเห็นเพื่อนๆสองคนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเราแบบมือชงอันดับหนึ่งก็ต้องส่งให้เราไง
เป็นอาชีพเหรอนี่
เออ
เออ
เอามาถึงเรื่องเตส Scarlet Heart
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็อยู่ใน on process ครับอยู่ใน ขั้นตอนการไปอ่านบทมาแล้ว
อ่า
ใช่
เป็นยังไงบ้างสำหรับพี่เตมันน่าสนใจแบบท้าทายไหม
ทุกคนก็ฟิตหุ่นฟิตกล้ามกันเธอฟิตอะไร
ฟิตแล้วนี่เป็นฟิตเนสต่อ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เนื่องนะ
เอาถอดดิ
เฮ้ย เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวฟ้าผ่า
อ่า
ก็ไปอ่านบทมาแล้วรู้สึกว่า คือทั้งสนุกและทั้งเครียดเครียดตรงที่รู้สึกว่าโหบทหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าบท
เออ
คือเขาเรียกว่าอะไรเดียตั้งแต่ทำงานมาแต่ไม่เคยเล่นอะไรที่แบบดูแบบเป็นพีเรียดแบบนี้บทแบบนี้อะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเรา
มีอะไรที่มันท้าทาย
เนี่ยแหละแต่ว่า
เพราะว่าอย่างบอกว่าเป็นเรื่องภาษา
ความยาก
เอางี้มีใครสัมภาษณ์ไปแล้วบ้างจะได้ตอบ
มันคือบท
ภูวินบอกว่าภาษาเขาต้องพูดแบบภาษาเหนือหรือต้องภาษา
ถูก
อ่าอ่า
กลาง
แต่ว่ามันไม่ใช่เชิงแบบมันไม่ใช่เนื้อเหนือแบบโอ้โหแบบ ไม่ใช่โอ้โห แบบพูดออกมาแล้วเป็นน้ำพริกหนุ่มเลยอย่างนั้นไม่ขนาดนั้นอ่ะมันเป็นมีความกลิ่นนะสมมติกลิ่นแกงโฮะนิดหน่อยอ่ะอะไรอย่างงี้มันมีความกลิ่นให้รู้เป็นภาคเหนือแต่แบบไม่ถึงกับแบบโอ้โหเหนือแบบเหนือร้อย
ต้องมีซับอะไรไม่ต้อง
ไม่ต้องมีเออไม่ต้องมีซับอะไรอย่างเงี้ยใช่
ฟังได้ แล้วอย่างเรื่องการแบบว่าบูเบอร์อะไร
ส่วนวิทย์
แต่ว่ามันต้องมี เขาเรียกมันต้องมีเขาเรียกกลิ่นของการพูดที่มันไม่ใช่สมัยใหม่อะนึกออกไหม
อ่า
อ่า
ครับอืม
ก็บอกว่าต้องถามกลางว่ามันจะ
ใช่ใช่คือคงไม่ได้ไปพูดให้ดูโบราณมากเหมือนแบบ
อ่า
คือถ้าสมมติถ้ายกตัวอย่างว่าสมมติถ้าเป็นหนังแบบ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรหรือพระสุริไทยนะเขาจะพูดให้เป็นดูเป็น
อ่า
แบบเป็นยุคนั้นเลยแต่ของเราก็จะแบบจะมีจุดอยู่ว่าจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนบินเขาบอกว่าต้องเขาหนักใจเรื่องขี่ม้าเราต้องด้วยไหม
ไม่คือแต่ทุกเรื่องแต่ว่าเอาพูดจริงคือแต่เป็นการหนักใจที่รู้สึกว่าดีนะดีตรงที่มันทำให้เราอ่ะเราทำงานในวงการมาสักพักแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า มันแบบมีไฟอยากจะแบบพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านอะไรเงี้ยแบบมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยเนี่ยขี่ม้าเอย พูดภาษาโบราณเอยเราเป็นคนเจนใหม่ด้วยไงเราก็พูดภาษาโบราณยากอ่ะนึกออกปะ
เอ
ร่างทองด้วย
เออ
อยากไหมใครที่จะต้องไปฝึกการขี่ม้าเนี่ยเตตะวัน
อะไรนะครับ
ยากไหมกับการที่ต้องไปฝึกขี่ม้าเนี่ย
ลำพังจะเดินปกติเรายังยากเลย
เออ
ยิงธนูอีกนะ
และ
ใช่รู้ได้ไงว่ายิงธนูครับ
และอยู่ เออ
มีใครบอกแล้วเหรอครับ
ไม่มีสิแต่เห็นเขามี
เออ
อ๋อ
ซองไง
โอเค
เฮ้
เออ
อ่ะแอะแอะ
ย
ก็เป็นธรรมดาแหละยุคนั้นมันก็ต้องนึกออกไหมล่าสัตว์กินอ่ะ
เอออยู่บนมาหลังม้าที่แล้วต้องจำบทให้ได้ด้วย
นี่แหละครับทุกคนฝากขอกำลังใจหนักๆเลยครับก็แต่ดีตรงที่เรามีแรงฮึดเลยอ่ะกลับไปมอเราก็ต้องรู้สึกว่าทำการบ้านใน
เออ เออ อ่า
part นี้ดีกว่าอยากแบบพัฒนาตัวเองด้านนี้ด้านนี้เลย
อีกอย่างช่วงนี้หลังๆนี้ช่วงนี้ตึกเราคึกคักมากเลยนะ
ใช่เพราะว่ามีเด็กๆมีหลานๆเยอะ
ในฐา เออ ในฐานะเราหัวแถวแล้วตอนนี้เป็นไงฮะ
หัวแถวในเรื่องของอายุใช่ไหมครับ
เออใช่เราหัวแถวแล้วเราหัวแถวแล้วแถวยาวมากเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าแถวตึกอโศกยาวถึงพารากอนแล้ว
ก็ไม่หัวสุดแล้วกัน
อ่ายังไม่สุดอีกเหรอเราอ่ะ
ไม่น่าสุดแล้วกัน
เราก็จะสร้างเสาตึกเหมือนกันนะ
อ่า เออเออเออ
ไม่น่าสุดแต่ว่ากลุ่มหน้าๆอ่ะใช้คำว่าเป็นกลุ่มหน้าๆ
อ่า อืมเราความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่แล้วต้องดูแลน้องๆที่ตามเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย
นี่แหละก็เหมือนที่เมื่อวานเตบอกเลยรู้สึกว่า พอคนที่อายุต่างกันมันอาจจะไม่ต่างมาอยู่ด้วยกันเนี่ยความน่ารักคือมันคือการแชร์กันมันทำให้มันมาเจอตรงกลางกันนะว่าการอยู่ด้วยกันของคนหลายๆเจนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
คนเจนเด็กก็รู้สึกว่าเขาเรียนรู้อะไรจากรุ่นพี่ได้หลายอย่างมากที่จะแบบขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ไอ้คนโตกว่าก็รู้สึกว่าเราต้องเขาเรียกว่าอยู่กับคนเด็กกว่ามันก็จะซึมซับพลังงานความเด็กบางอย่างเข้ามาในตัวเราทำให้เรารู้สึกว่าเราสดใสอยู่อะไรเงี้ยมันการช่วยเหลือกันและกันแต่ว่าน่ารักตรงนี้แหละ
แล้ว
เจอเด็กสุดกิน
เด็กสุดก็คือสองคนรวมกันยังไม่เท่าเรายังไม่เท่าเราอะ
แล้วหวั่นหวั่นบ้างไหมเรื่องบทอ่ะ แล้วหวั่นหวั่นเรื่องบทบ้างไหม
อะไรนะครับ บทอะไรนะครับ
เออเรื่องบทเราหวั่นหวั่นทั้งวันนี้ก็อาจจะเออเป็นคุณพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หวั่นครับหวั่นว่าเฮ้ยเราแบบกลัวเดี๋ยวอัลมอนด์โปรเกรสจะมาแย่งบทพ่อเราอะไรเงี้ยก็มีหวั่นหวั่นบ้าง
อาแล้ว
พูดเล่น บทพ่อเป็นของฉัน
เอ
พูดเล่นพูดเล่นไม่ก็ไม่หรอกครับหวั่นเรื่องบทคือยังไงนะครับ
อ ก็คือกลัวว่าเดี๋ยวเราต้องขยับหน่อยอาจจะพระเอกจะกลายเป็นไม่แรกเป็นพระเอกแล้วทีนี้ขึ้นอาจจะเป็นพี่พระเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเหรอโอ้งั้นตอนนี้เล่นเป็นพ่อหยัวก่อนแล้วกัน
เออคุณเอาพ่ออยู่ก่อน
Daddy
ยังเอาอยู่นะยังเอาอยู่นะ
อยู่เพราะว่าคือเอาไงคือแต่ว่า
เออยังอยู่
GMMTV เขาก็จะแบบมี คือเขามีเด็กเยอะเข้ามาใช่ไหมนักแสดงโตค่ายก็ต้องโตตามในที่หมายถึงว่า ก็จะมีซีรีส์ก็จะแบบหลากหลายมากขึ้น คือแต่ก่อนเราจะเน้นแบบซีรีส์วัยรุ่นซะเยอะแต่พอแบบเรามีแบบเขาเรียกว่าเราทำซีรีส์ไปเยอะมากขึ้นอะปีนึงเป็นหลายเรื่องมากๆอ่ะเราก็ไม่สามารถทำแบบวัยรุ่นอย่างเดียวได้นึกออกไหมก็ต้องเป็นซีรีส์แฟนตาซีบ้างซีรีส์
อ่า อ่า อ่า
นู่นนี่นั่นบ้างวัย ถูกไหมมันก็มีเขาเรียกว่ามีหลากหลายพื้นที่ให้เราลงไปเล่นเลย
งั้น งั้นใช่เราก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนการทำงานตามช่องต่างๆได้มากขึ้น
ใช่ใช่
อ่ะโอเค
ท้ายอ่ะฝาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับทุกคนฝาก
อ่ามาบอกว่าเดี๋ยว